บันทึกด้วย ความละเอียด สองจุดเจ็ด เค สามสิบ เฟรมต่อวิ เป็นแบบ สองจุดเจ็ด เค สามสิบ เฟรมต่อวิ เปิด EIS กันภาพสั่นไหวด้วย มาในเส้นที่จากสะพานข้างหลัง ข้างหลังนี่เป็นสะพานแขวนไปยังสวนพิรมทานนะ นี่จะ ใช้เส้นนี้เพราะว่าจะได้ให้รู้ว่าจากเส้นนี้เนี่ยคุณสามารถเดิน คุณสามารถเดิน ค่อยๆลัดลัดเดินแทนที่จะไปเดินข้างถนนตรงด้านหน้าเนี่ยให้เดินตรงเลียบริมแม่น้ำเนี่ย เดินไปเรื่อยๆ ดูเส้นทางนะ เนี่ยอันนี้ข้างหลังด้านหลังเนี่ยมันมาจากสวนสะพานแขวน ทางข้ามไปยังสวนพิรมทาน ของเทศบาลนครลำปางอ่ะ เนี่ยเรา ค่อยๆ ขี่มา ย้อนทางแม่น้ำเนี่ย แม่น้ำมันไหลไปทางใต้ใช่ไหมเราย้อนขึ้นไปทางเหนือ ถ้าถ้าเดินนะ แนะนำ ง่ายๆเลยแทนที่จะไปเดินสวนกับรถที่ทางฝั่งทางด้านนู้นน่ะ ให้เดินมาทางทางริมน้ำอากาศดีด้วยสบายด้วย เนี่ยแล้วคุณก็เดินขึ้นตรงนี้ เห็นไหมครับ เดินขึ้นตรงนี้ เพื่อที่เดินสะพานเดินไปทางฝั่งนี้โดยที่ไม่ต้องข้ามถนนเลย เนี่ย เดินขึ้นตรงนี้ บันไดขึ้นตรงนี้ อันนี้ถ้าเป็นรถเครื่องก็จะ หรือรถใหญ่ซอยแคบๆก็ระวังหน่อยถ้ารถใหญ่มานะแต่ว่าถ้ารถเครื่องก็จะซอกแซกได้ เนี่ยก็จะออกมาทางโรงเรียนไตรภพสำหรับ มาทางรถนะ อันนี้เดี๋ยวจะไปธุระที่ ไอ้ประปาก่อน ก็จะไปเส้นลัดอะเส้นลัดไปยังประปาแต่เดี๋ยวต้องกดตังก่อน ลืมไป อันนี้ผ่านไตรภพมา มาตรงสี่แยก ไฟแดงตรงนี้ ตรงไป ถ้าตรงไปก็จะไปทางเขื่อนยางไปทางสะพานแขวนสวนพิรมทานที่เรามาตะเกีย นี่คือเซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นหน้าสวนละเขลาง นะ นะถ้าเราเดินมาจากจากจุดที่ชี้ให้ดู ขึ้นสะพานนั่นนะ เราก็จะเดินมาตามฟุตบาทโดยที่ไม่ต้องข้ามถนน อันนี้จากเซเว่น จะไปทำธุระที่ประปา จะไปเส้นลัด นี่ยังคงใช้ สองจุดเจ็ด เค สามสิบ เฟรมต่อวิ เปิด อี ไอ เปิด EIS กันสะเทือน แยกนี้ไป เขื่อนยาง แยกนี้ไปโรงเรียนไตรภพ แนะนำว่าถ้าจะไปเส้นลัดเนี่ยให้ไปทาง แยกตรงไตรภพ เพราะตรงนั้นมันเลี้ยวยาก ถ้าแยกข้างหน้าเนี่ย มันจะมันจะเลี้ยวลำบาก รถมันจะตีทางโค้งมาค่อนข้างไว ผมไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่มันยังอยู่เพราะว่าชาร์จไม่เต็มนะ เอาออกมาใช้เนี่ยชาร์จชาร์จไม่เต็ม พอพอดีรีบออกมาก่อน ผมจำได้นะเนี่ยเลี้ยวตรง ถ้าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น สะพานข้ามไปยังกาดกองต้าถ้าตรงไปด้านหน้าเนี่ย มันจะเป็นวัดวงสนุกเหนือตามที่เคยทำคลิปไป เมื่อครั้งที่แล้ว ตอนแล้วครั้งที่แล้วรู้สึกจะใช้กล้อง GoPro กล้อง GoPro ห้า GoPro Hero ห้า Black เดี๋ยวแป๊บ รถมา ใจเย็นๆ ตรงนี้ไม่มีไฟเขียวไฟแดง เพราะนั้นต้องใจเย็นๆ ยังจำได้นะเลี้ยวข้ามสะพานตรงนี้ก็จะไปทางที่ดินครั้งที่แล้วที่ทำคลิปให้ดู อันนี้ตรงไปนะ ตรงไปเลย แทนที่จะเลี้ยวแล้วตรงไปเลย ไม่แน่ใจนะว่าแบตเตอรี่หมดแล้วยังเพราะว่าไม่ได้เอารีโมทคอนโทรลมาไง รีบมาแล้วไม่ได้เอาเอารีโมทคอนโทรลมาถ้ารีโมทคอนโทรลจะง่ายกว่านี้ อันนี้ต้องคอยเอามือกด เลี้ยว ขวามือจะไปสะพาน ถ้าเลี้ยวขวามือนะ จะไปสะพาน เส้นนี้เดี๋ยวจะไป การประปาส่วนภูมิภาคตรงนี้นะสาขาลำปาง เนี่ยจะอยู่ติดกับช่องช่องแปดเก่าทีวีช่องแปดเก่า ธงสีฟ้าเนี่ย ถึงการประปาส่วนภูมิภาคสาขาลำปางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปทำธุระก่อน ที่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะบันทึกได้ตลอดรอดฝั่งเปล่านะเพราะว่าไม่หนึ่งไม่ได้เอารีโมทคอนโทรลมา สองแบตเตอรี่ มันค่อนข้างจะไม่เต็ม มันไม่เต็มร้อยเพราะว่าไม่ได้ชาร์จเต็ม สามคือ ใช้ สองจุดเจ็ด เค อะ ความละเอียด สองจุดเจ็ด เค ปกติจะจะผมจะไม่ใช้ความละเอียดขนาดนี้แค่ เอช ดี หรือ Full เอช ดี ก็พอละเสร็จธุระเรียบร้อย ไม่รู้จะเหลือแบตพอที่จะ บันทึก ไอ้กลับได้นานขนาดไหนนะ ข้างหน้าของการประปาส่วนภูมิภาคคือห้องสมุดประชาชนจังหวัดลำปาง ก็เลี้ยวกลับมาตรงแยกตรงนี้ ถ้าคุณตรงไปเรื่อยๆข้างหน้าเนี่ยก็จะไปทางโรงโรงพยาบาลศูนย์ลำปาง ประตูทางด้าน ด้านของอีกด้านหนึ่งนะ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายมือ กลับไปยังสะพานที่เรามาตะเกีย บันทึกได้ไม่เต็มที่เพราะว่าแบตเตอรี่มันค่อนข้างจะเหลือน้อยเต็มทนละแล้ว สองจุดเจ็ด เค ด้วย เพราะฉะนั้นพอพอพอแค่นี้นะ มีแบตเตอรี่เหลืออยู่หน่อยเลยเลยขับผ่านเข้ามายังไม่จบแล้ว <laughs> มีแบตเตอรี่เหลืออยู่หน่อย นี่ให้สะพานสะพาน orange นะสะพานส้มเนี่ย นะ ข้างหน้าเนี่ยรถวิ่ง สะพาน orange นะ ข้างเนี่ยถ้าตรงไปก็จะไปเรื่อยก็จะไปเขื่อนยาง ถนนเส้นหลังเนี่ย วิวสวย ร่มรื่น แต่ตอนเย็นๆก็จะมีรถรถมาใช้ถนนเส้นนี้กันค่อนข้างเยอะเพราะถนนจามเทวีเขากำลังก่อสร้างกันอยู่ กว่าจะเสร็จคงจะประมาณเดือนธันวาคมนู่น